ราคาผักวันนี้ปลูกผักขายเช็คราคาผักสำรวจราคาผักอัปเดตราคาผักวันนี้วันที่3ตุลาคม2566กวางตุ้งใบวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งใต้หวันวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอก วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอกจีนวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอกเจดีวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีแต่งผลวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีไม่แต่งผลวันนี้13บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีหัวใจวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมกระลำม่วงวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมแขนงกระลำปลี วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวแต่งผลวันนี้38บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวไม่แต่งผลวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้ห0บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหางหงวันนี้25บาบาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียว วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้65บ้าบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งน้ำมัด25้ากรัมวันนี้60บาทต่อมัดผักบุ้งไทยมัด10บกรัมวันนี้40บาทต่อมัดผักขึ้นช่ายวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้70บบาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่งวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้150หบาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้80บาทต่อกิโลกรัมใบกระเพราวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบกุยช่ายวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพา วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้ Staat bar 50บาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายขาววันนี้100บาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายเขียววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้เจบาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบชะพลูวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้วันนี้25บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขาอ่อนวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขาแก่วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงหัววันนี้100บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้หนูสวนวันนี้180บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเลียงวันนี Prof ้120บาทต่อกิโลกรัมพริกจินดาเขียววันนี้55บาทต่อกิโลกรัมพริกจินดาแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปร์ฮอตเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปร์ฮอตแดงวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าเขียววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้ฟ้าแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสนเขียว วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสนแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้110บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้110บบาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดง วันนี้ร10บาทต่อกิโลกรัมเพลีกเหลืองวันนี้ร10บาทต่อกิโลกรัมพลิกไทยอ่อนวันนี้ร8 0บาทต่อกิโลกรัมถั่วงอกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาวันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมลูกน้ำเต้าวันนี้15บาบาทต่อกิโลกรัมบวบงู วันนี้40 kg, บาทต่อกิโลกรัมบัวหอมวันนี้28 kg, บาทต่อกิโลกรัมบัวเหลี่ยมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้25บาทต่อกิโลกรัมชาอมวันนี้20บาทต่อกรัมดอกแครวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะรุมปอกเปลือกวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะรุมไม่ปอกเปลือกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อน วันน to mm mm hmm. ี้8บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะระขีนกวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมมะระจีนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้8 5บาบาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดขั้ววันนี้เจบาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงก้านเขียววันนี้40บบาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาว วันนี้30บาทต hmm. um. ่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสะดิ้งวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อเขียววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันน mm ี้65บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงปนเขียววันนี้60บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้45บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปลาะวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมาละกอดิบวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมาละกอฮอนแลนด์วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมาละกอแขกดำ วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเกษตรทองอัมพยเบอร์ใหญ่วันนี้25บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรสีเมืองเบอร์ใหญ่วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเกษตรศีลาทองเบอร์ใหญ่วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมฟักทองเกษตรลายเบอร์ใหญ่วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัด10กรัมวันนี้100บาทต่อมัดผักปลังวันนี้30บาทต่อกรัมผักสลิดวันนี้80บบาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้าน วันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักหวานปลาวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมหัวปลีวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมสายบัวรอกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด A วันนี้140บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด B วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด C วันนี้90บาทต่อกิโลกรัมหัวเฉยเท้าวันนี้13บาบาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุก ว cm, ันนี้100บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์เล็กวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์กลางวันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์ใหญ่วันนี้140บาทต่อกิโลกรัมแครอทวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่วันนี้45บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้700บาทต่อ600ลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้1,300บาทต่อ500ลูกมะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้1,500บาทต่อ400ลูกเห็ดกระด้างวันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้160บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าภูฐานวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้90บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลางวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้150บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูขาวแห้งวันนี้320บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดําแห้งวันนี้180บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้200บาทต่อ5กิโลกร,รมัมมะกรูดเบอร์กลางวันนี้260บาทต่อ5กิโลกร,รมัมมะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้300บาทต่อ5กิโลกร,รมัมจบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรก็ขอ,ขอบคุณข้อมูลมาหน,น้าทีด้วยนะครับถ้าได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสาารัาคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ